สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีไทบ้าน Channel ทุกคนครับผมมีความฝันอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะมีเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับเพื่อที่จะไปอำนวยความสะดวกนะครับช่วยลดเวลาในการทำงานนะครับและช่วยเพิ่มผลผลิตในการเกษตร ซึ่งเครื่องจักรกลตัวนั้นนะฮะก็คือโดรนการเกษตรนั่นเอง วันนี้นะครับทางคูโบต้านะครับก็เห็นความฝันของผมนะครับเขาก็พาผมนะครับมาดูบริการหลังการขายสำหรับลูกค้าที่ซื้อโดรนไปนะครับวันนี้ไปดูแบบธรรมดาไม่ได้ ผมจะปลอมตัวไปกับพี่ช่างคูโบต้านะครับเพื่อที่จะไปให้บริการลูกค้าใน1วันนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าทางทีมงานช่างคูโบต้านะครับเขามีบริการอะไรกันบ้างเดี๋ยวนะครับขอเชิญนะครับพี่ช่างนะครับที่จะเป็นพี่เลี้ยงของผมในวันนี้นะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมช่างหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาไปหาลูกค้าในงานตรวจเช็คบินอุ่นใจ ตรวจเช็คให้ลูกค้าฟรี 4 ครั้งในระยะเวลา 2 ปี ก่อนที่เราจะไปหาลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปเบิกอะไหล่กันก่อนครับ
ครับไป นอกจากเราจะสั่งซื้อหน้าร้านแล้วเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างคะที่เราสามารถสั่งซื้อ
อ๋อมีช่องทางออนไลน์ครับที่เราสามารถสั่งซื้อกับคูโบต้าสโตร์ได้เลยครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ง่ายๆเลยเหรอพี่
ใช่ครับ สามารถสั่งซื้อได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับ
วันนี้กรณีพิเศษครับทุกคนทางทีมช่างเนี่ยจะให้ผมเนี่ยเข้าไปดูคลังอะไหล่แท้เข้าไปดูด้วยกันครับไป
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมมาจากคูโบต้านะครับ วันนี้จะมาตรวจเช็คโดรนนะครับ ตามโครงการบินอุ่นใจให้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมเครื่องมือนะครับพี่
พี่ครับก่อนจะมาเป็นช่างซ่อมโดรนเนี่ยพี่ต้องทำอะไรบ้างครับ
อันดับแรกเราก็ต้องผ่านการอบรมนะครับ เกี่ยวกับหลักสูตรการบริการโดรนนะครับ การใช้งาน
ครับ
ผ่านเป็นรายบุคคล รวมถึงงานซ่อมงานบริการหลังการขายนะครับ
อืม
เพื่อบริการลูกค้าได้อย่างทันท่วงที แล้วก็ความรวดเร็วได้เร็วที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะตรวจเช็คโดรนนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องมือกันก่อนนะครับ
ครับผม พี่ครับวันนี้เราจะมาเช็คอะไรบ้างครับ
วันนี้นะครับเราจะมาเช็คโดรนเดี๋ยวดูรายการในการเช็คนะครับตามใบตรวจเช็คนะครับ
อืม
เริ่มต้นกันก่อนนะครับที่เรดาร์นี่ครับชุดนี้นะครับ เช็คความผิดปกตินะครับว่ามีตัวไหนผิดปกติไหมนะครับเรื่องสายไฟนะครับรอยกระแทกต่างๆจุดสำคัญนะครับ อันนี้ปกติครับผม ต่อมาครับเช็คภาพรวมทั้งหมดนะครับ ว่าใช้งานตามปกติไหมนะครับมีรอยอะไรกระแทกหรือเปล่านะครับต่อมาเช็คมอเตอร์ใบพัดครับ นี่ครับ ดูรอยแตกร้าวนะครับ มีตัวไหนมีรอยแตกร้าวไหมนะครับนี่
ครับ
ครับ อันนี้ปกตินะครับ ต่อมา เช็คข้อต่อนะครับแล้วก็หัวฉีด ครับ เช็คแขนนะครับ M1 ปกติไหม
ต่อมาเช็ค M2 ปกติไหม เช็คแขน M3 นะครับว่าล็อกปกติไหม
นี่ครับ ลองเช็ค M4 ครับ
ครับ ปกติไหมพี่แบบนี้
แบบนี้ปกติครับ
ครับ
ล็อกได้เลย โอเคครับผม
โอเคครับ
ต่อมาเรามาเช็คที่ถังนะครับ ถังก็คือดึงขึ้นมานะครับเช็คความผิดปกติรอยแตกร้าวนะครับท่อต่างๆมีจุดไหนรั่วซึมไหม
อืมครับ อืม
นะครับเช็คฝาครับ
ครับ รายการต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรครับ
เดี๋ยวเรามาเช็ค cover ด้านล่างนะครับว่ามีฝุ่นหรือเปล่านะครับ
อืม อืม
โอ้โห
อืม
ฝุ่นเต็มเลย
แบบนี้คือ ฝุ่นเต็มนะพี่อืม
อันนี้ต้องทำการเป่าครับ แล้วครับพี่ ครับ ต่อมาทำความสะอาดนะครับที่ขั้วแบตเตอรี่ของโดรนครับนี่ โอเคพร้อมแล้วครับ
ครับ
ประกอบแบตเตอรี่เข้ากับตัวโดรนเลยครับ
อ่า อ่าโอเค
อ้าว พร้อมใช้งานเลยครับ
พี่ครับต่อไปเราจะเช็คอะไรครับ
ต่อไปเราจะเช็คการเชื่อมต่อระหว่างรีโมทกับตัวโดรนครับ ตอนนี้เราก็จะเป็นการล้างหัวฉีดนะครับเพื่อทำความสะอาดให้หัวฉีดเนี่ยกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราใช้งานนะครับ ควรล้างทุกครั้งนะครับหลังจากที่เสร็จภารกิจจากงานแล้วนะครับเพื่อไม่ให้หัวฉีดอุดตันนะครับวันต่อไปเราจะได้ใช้งานได้ตามปกตินะครับ
Okay.
ถ้าโดรนผมมีปัญหาขึ้นมา
ครับ
ผมจะติดต่อทางไหนได้ครับ
พี่สามารถติดต่อคูโบต้าได้ 3 ช่องทางครับพี่ 1 ช่างผู้แทนจำหน่ายของพี่นะครับ 2 เบอร์โทรสายด่วนบริการ 1747 3 พี่สามารถจองคิวผ่านไลน์สยามคูโบต้าและตอนนี้นะครับสยามคูโบต้าเขามีประกันภัยชั้น 1 ซึ่งสามารถครอบคลุมอุบัติเหตุทั้งหมดซึ่งทำให้พี่อุ่นใจได้เลยครับพี่ครับผมสอบถามพี่นิดหนึ่งว่าทำไมพี่ได้มาซื้อโดรนกับทางคูโบต้าครับ
จริงๆแล้วผมก็ศึกษาดูหลายเจ้านะครับ
ครับ
เปรียบเทียบเทียบเคียงกับรายละเอียดทุกอย่างแล้วก็ความคุ้มค่าของแต่ละยี่ห้อครับแล้วตกลงเอาคูโบต้าก็เพราะว่ามั่นใจ
อืม
เรื่องมาตรฐานเรื่องบริการครับ
ครับอืม
ศูนย์บริการเยอะครับทั่วประเทศแล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วย
อืม
ครับผม เรื่องสินเชื่อด้วยครับผมเรื่องสินเชื่อเนี่ย
อืม
เราสามารถที่จะ ยืดขยายอะไร
อืมเขามีความหลากหลายนะครับพี่สามารถเลือกตามความเหมาะสมของพี่ได้เลย
ได้ตามรูปแบบ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้วใช้งานไปพี่เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ตั้งแต่ใช้งานมาก็รู้สึกว่ามาตรฐานนี้ก็เต็มร้อยครับผม
อืมครับผมแล้วมีความประทับใจอะไรบ้างครับพี่
ก็เรื่องการบริการครับผม เคยเกิดปัญหาขึ้นครั้งหนึ่ง
อืม
เราก็โทรเข้าไปศูนย์ไม่ถึงชั่วโมงครับ
อืมฮึ
พนักงานก็ออกมาครับผมเป็นช่างออกมา
อ๋อคือดูแลในหน้างานของพี่ได้เลยก็คือพี่ก็ไม่เสียงานด้วย
ใช่ครับไม่ถึง ไม่เสียงาน
นะโอ้นี่คือแบบสุดยอดเลยครับการบริการ ครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับทางทีมช่างคูโบต้านะครับขอบคุณมากครับพี่นะครับที่ให้ผมมาติดตามดูการทำงานใน1วันในวันนี้นะครับก็มีความรู้แล้วก็สนุกมากซึ่งสร้างความมั่นใจรวมทั้งผมและก็ลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับจะได้ตัดสินใจในเรื่องใช้โดรนคูโบต้านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปกดติดตามคูโบต้าโดรนคลับลิงก์จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมวันนี้นะครับก็สุดท้ายแล้วนะครับอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับขอตัวลาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ